ผมไปเลยครับ
โอ้แม่นมากอ่ะ ดูดิเอ้าหือโอ
โอ้โห้
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ยมง
ส่งด้วยส่งสายด้วยส่งสายด้วย
โอ้ ไม่ต้องเจอไม่ต้องอะไรเลย
โอ้โอ้
โอ้เหยียบเหยียบเลยอะ
นี่นะครับบ่อที่เราใช้จัดแข่งนะครับ
เอาส่งสายส่งสายส่งสาย
เดินหน้าครึ่งที
ส่งสาย
โดนกัดตลอดครับ
ปลาไปแล้วปลาแลบเหยื่อไปแล้วดูหาย
อือหืออื้อหือสีส้มหายไปไหน สีส้ม
ไปแล้วหายไปแล้ว
สีส้มอมไปแล้วนะครับ
โอ้ไปแล้วครับ
รู้สึกว่าสีส้มนี่ปลาจะชอบกินแบบ
หายไปแล้วครับอ่าออกไปแล้วครับ
ดูดมากที่สุดอือหือ
โอ้
โอ้โหดูครับ
โหสีส้มหายไปแล้วครับ หายไปแล้ว
เข้ามาใกล้ๆยังตามเข้ามากัดเลย เป็นบ่อแข่งที่ร้านพันกับลอกจะจัดนะครับ เร็วๆนี้พบกันแน่นอนที่นี่ดุเดือดอย่างนี้นะครับ รับประกันได้กับความมันที่นี่เลยนะครับ อ่าดูอีกเม็ดหนึ่ง
นี่ครับ
อิ๊ชเอาไล่กันแล้วครับสองตัววิ่งคู่ป๊อปวิ่งคู่แล้วครับ โอ้โหโดนมง โอ้โหมงใหญ่เลยครับ อือหือพี่น้องเอ้ยอิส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 
โอ้โหภาพมวย
อิสอิสลากมาแล้วหยุดกระพงจะชาร์จช่วงหยุดนะครับ
โอ้โห
นี่ฮะป๊อปป๊อปป๊อปหยุด
ส่งด้วยส่งด้วยส่งสายด้วยส่งสายด้วย
หยุดแล้วซัดเลยนะครับ ป๊อปป๊อปป๊อปหยุด
มีตะปูนไม่วิ่งเลย
ป๊อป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 โอ้ยส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอ้โห โอ้โห ดูพี่ต๋อง
โอ้โหหายไปเลยดิ
นู่นน่ะ
โอ้โหกินเลยครับ
อันนี้น้าต๋องจากยกคูนะครับมาดูชมหน้าเลยครับ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริง ๆ
บ่อนี้นะครับน้าต๋อง
ครับผม
จริงแบบจริง
โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห
ตรงตรงเลยครับ โอ้โห
บ้าไปเลย
ถ้าพี่ไปเจอธรรมชาติแล้วมันกลับขนาดเนี้ย
ไม่ต้องไปไหนแล้วตั้งแคมป์นอนเลย
อ่าขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับ
ครับผม
ครับจะเจอกันวันแข่งครับ
สามหนุ่มสามมุมครับ
เจอกันครับธันวาธันวา
กับบ่อนี้นะครับ
ครับผม
อื้อหืออื้อหือไม่ต้องขยับเหยื่อเลย ดูพัดกันเองโอ้โห โอ้โห เอาเอาเอา.